Oris แบรนด์นาฬิกาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เป็นหนึ่งในไม่กี่แบรนด์นาฬิกาที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี และยังคงเป็น Independent Watch Brand ที่ผลิตเฉพาะนาฬิการะบบ Mechanical หรือนาฬิกาจักรกลเท่านั้น โดยนาฬิกาทุกเรือนถูกผลิตด้วยความเชื่อที่ว่าทุกสิ่งจะต้องสมเหตุสมผล นอกจากนั้นทางแบรนด์ยังตั้งมั่นในปณิธานที่เรียกว่า Go your own way หรือความแน่วแน่ในการที่จะเดินตามทาง และความเชี่ยวชาญของตัวเอง ซึ่งในวันนี้ Auction House จะพาทุกคนมาดูความเป็นมาของ Oris ที่กว่าจะมีชื่อเสียงอย่างทุกวันนี้ต้องผ่านอะไรมาบ้าง Prologue จุดเริ่มต้นของแบรนด์ Oris เรื่องราวของแบรนด์ Oris ได้ถือกำเนิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าศูนย์สี่ ณ เมืองโฮลสไตน์ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เมื่อพอล แคตติน และจอร์จ คริสเตียน ได้ซื้อโรงงานผลิตนาฬิกา Launer แอนด์ Co ที่ปิดกิจการลง จากนั้นก็ได้ตั้งบริษัทผลิตนาฬิกาและจดทะเบียนชื่อว่า Oris ตามชื่อของลำธารที่อยู่บริเวณใกล้เคียง ซึ่งแบรนด์ Oris ก็เติบโตอย่างรวดเร็วและขยายโรงงานได้อย่างต่อเนื่อง โดยมีโรงงานแห่งที่สองในปี หนึ่งเก้าศูนย์หก ณ เมืองโฮลเดอร์แบงก์ และแห่งที่สาม ณ โคโม ในปี หนึ่งเก้าศูนย์แปด จนในที่สุดทางแบรนด์ก็กลายเป็นผู้ประกอบกิจการที่ใหญ่ที่สุดในเมืองโฮลสไตน์ ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง โดยมีพนักงานมากถึง สามร้อย คน ต่อมาในปี หนึ่งเก้าหนึ่งหก ก็ได้เปิดโรงงานแห่งที่สี่ ที่เฮอร์เบตสวิลล์ และแห่งที่ห้า ในปี หนึ่งเก้าสองห้า ที่ซีเฟน ซึ่งในยุคนี้ก็เป็นยุคเริ่มต้นของนาฬิกาข้อมือด้วย ดังนั้น Oris จึงได้ผลิตชิ้นส่วนของสายนาฬิกาที่สามารถนำไปประกอบเข้ากับนาฬิกาพก แปลงโฉมก่อกำเนิดออกมาเป็นนาฬิกาข้อมือเรือนแรกของแบรนด์ เพื่อตอบโจทย์การเปลี่ยนยุคในครั้งนี้ด้วย เวลาผ่านไปได้ไม่นานเพียงสองปีให้หลัง ทางแบรนด์ก็ได้สูญเสียเสาหลักไป เพราะจอร์จ คริสเตียน ผู้ร่วมก่อตั้งแบรนด์ได้เสียชีวิตลง ดังนั้นชาร์คเดวิดเลคูตหลานชายของอันตวนเลคูต หนึ่งในผู้ก่อตั้งเจเกอร์เลคูต ก็ได้เข้ามาดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริหารสูงสุดของบริษัท Oris ซึ่งนับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ Chapter หนึ่ง ยุคใหม่ของแบรนด์ Oris กับนาฬิกาข้อมือ หลังจากจอร์จ คริสเตียนได้จากไป อีกหนึ่งบุคคลสำคัญก็คือ ออสการ์ เฮอร์ซอก ผู้ซึ่งเป็นน้องเขยของเขาก็ได้เข้ามาดำรงตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปนานถึง สี่สิบสาม ปี ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองแปด จนถึง หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ซึ่งเขาได้อยู่ในช่วงการเติบโตและทุกอุปสรรคของแบรนด์ Oris ตลอดระยะเวลานั้นเลยทีเดียว The Swiss Watch Statute หนึ่งในอุปสรรคที่ Oris ต้องเผชิญคือ ในปี หนึ่งเก้าสามสี่ เมื่อรัฐบาลสวิสได้ออกกฎหมาย Watch Statute ที่ออกแบบมาเพื่อปกป้องและควบคุมอุตสาหกรรมนาฬิกา โดยป้องกันไม่ให้บริษัทผู้ผลิตนาฬิกานำเทคโนโลยีใหม่มาใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งทำให้ Oris ไม่สามารถสร้างเทคโนโลยีใหม่ได้ และจำเป็นต้องใช้ระบบกลไกแบบเฟืองเข็มคานโยก หรือ Pin Lever Escapement ซึ่งจะมีความเที่ยงตรงน้อยกว่าการใช้ Escapement แบบคัดง้าง หรือ Lever Escapement ซึ่งเหตุนี้เองเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตของแบรนด์ Oris เป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามแบรนด์ Oris ก็ยังคิดค้นหาทางเพื่อให้บริษัทก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น จึงได้มีการปรับปรุงคุณภาพของสินค้า ตลอดจนขยายกิจการต่างๆ จนในที่สุดก็สามารถเปิดโรงงานผลิตหน้าปัดนาฬิกาของตนเองได้สำเร็จ ในปี หนึ่งเก้าสามหก และได้มีการเริ่มต้นผลิตฟันเฟือง Escapement เป็นของตนเอง ซึ่งถือว่าเป็นการเติบโตครั้งใหญ่ของแบรนด์เลยก็ว่าได้ เพราะทำให้แบรนด์มีอิสระมากขึ้นในการผลิตนาฬิกา กำเนิดของรุ่น Big Crown ในปี หนึ่งเก้าสามแปด Oris ได้เปิดตัว The Big Crown นาฬิกานักบินเรือนแรกของแบรนด์ โดยมีหน้าปัดสีดำตัดกับเข็มและหลักชั่วโมงที่เป็นสีทองได้อย่างสวยงาม ซึ่งมีการบอกวันที่แบบ pointer date คือจะบอกเวลาผ่านเข็มที่แต่งแต้มสีแดง และอีกจุดที่เป็นสัญลักษณ์อันโดดเด่น และเป็นที่มาของชื่อก็คือ เม็ดมะยมขนาดใหญ่ เพื่อให้นักบินสามารถปรับตั้งค่าได้อย่างง่ายดาย แม้ในขณะสวมถุงมือระหว่างทำการบิน และนาฬิกา The Big Crown ก็ได้เป็นไอคอนของ Oris นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา World War Two ต่อมาในปี หนึ่งเก้าสามเก้า แบรนด์ Oris ต้องเจอกับวิกฤตครั้งใหญ่ เพราะเกิดสงครามโลกครั้งที่สองขึ้น ทำให้ยอดขายลดลงเป็นอย่างมาก ทาง Oris จึงหาทางออกโดยการพัฒนาสินค้าใหม่ เป็นนาฬิกาปลุกแบบ Mechanical ซึ่ง Oris ได้ผลิตนาฬิกาเหล่านี้มาเป็นเวลานานกว่า สิบ ปี ทำให้มีรูปร่าง สีสัน และขนาดที่หลากหลาย มาจนถึงรุ่นที่มีพลังงานสำรองมากถึง แปด วัน หลังจากสงครามจบลง ทาง Oris ก็กลับมาขยายกิจการอย่างต่อเนื่องอีกครั้ง โดยพัฒนากลไกแบบ Pin Lever Escapement ให้แม่นยำมากขึ้นไปอีก จนได้รับรางวัลความแม่นยำในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า จากนั้นในปี หนึ่งเก้าห้าสอง ทางแบรนด์ก็ได้เปิดตัวนาฬิกากลไกอัตโนมัติเรือนแรกได้สำเร็จ ต่อมาในปี หนึ่งเก้าห้าหก ออสการ์ เฮอร์ซอก ผู้จัดการทั่วไปของบริษัท Oris ก็ได้ทำการจ้างทนายความเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิก รัฐบัญญัติการควบคุมนาฬิกา หรือ Watch Statute ที่ทำให้ Oris ไม่สามารถใช้เฟืองคานโยก Escapement ได้ ในนาฬิกาของ Oris ซึ่งใช้เวลาในการเรียกร้องนานถึง สิบเอ็ด ปี จนในที่สุดความพยายามของเขาก็ประสบผลสำเร็จ แบรนด์ Oris สามารถใช้เฟืองคานโยก Escapement ได้ พร้อมทั้งก้าวผ่านอุปสรรคที่ต้องเผชิญมานานกว่า สามสิบ ปีได้เป็นอย่างดี กำเนิด Divers Watch เข้าสู่ยุค หกสิบ ซึ่งเป็นยุคของนาฬิกา Diver Watch โดยทาง Oris ก็ได้เปิดตัวนาฬิกาดำน้ำเรือนแรกของแบรนด์ มีขนาดอยู่ที่ สามสิบหก มิลลิเมตร และสามารถใส่กันน้ำได้ลึกถึง หนึ่งร้อย เมตร มาพร้อมกับหน้าปัดสีดำ ขอบหน้าปัดหมุนได้ทิศทางเดียว คงไว้ซึ่งกลไก In-house ที่ยังใช้ระบบ Pin Lever Escapement อยู่ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานทาง Oris ก็ได้เปิดตัวนาฬิกาดำน้ำแบบกลไกออโตเมติก และเปลี่ยนมาใช้ระบบ Lever Escapement เป็นเรือนแรก โดยการออกแบบ Diver Watch ของ Oris ก็ได้กลายมาเป็นต้นแบบของนาฬิกาดำน้ำของ Oris แบบโมเดิร์นในปัจจุบัน และถือว่าเป็นยุคทองของแบรนด์ Oris ด้วย เพราะสามารถผลิตนาฬิกาข้อมือกับนาฬิกาปลุก รวมกันได้ถึง หนึ่งจุดสอง ล้านเรือนต่อปี ทำให้ Oris เป็นหนึ่งในสิบบริษัทนาฬิกาที่ใหญ่ที่สุดในโลกณขณะนั้น Chapter สอง Quartz Crisis วิกฤต Quartz ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ทาง Oris ได้เปิดตัวนาฬิกาโครโนกราฟเรือนแรก โดยมีชื่อว่า Chronoris ซึ่งเป็นนาฬิกาโครโนกราฟที่ไม่มีหน้าปัดย่อยเหมือนรุ่นอื่นๆในตลาด ซึ่งหากต้องการจะจับเวลาจะต้องตั้งค่าจากการหมุนขอบตัวเรือนสีส้ม ให้ตรงกับเข็มนาทีก่อน จึงจะสามารถอ่านค่านาทีได้ ส่วนค่าวินาทีก็สามารถอ่านค่าผ่านเข็มโครโนกราฟสีส้มได้เลย ถึงแม้ว่าแบรนด์ Oris จะประสบความสำเร็จมาอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ต้องมาพบเจอกับอุปสรรคครั้งยิ่งใหญ่ในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นั่นก็คือวิกฤตนาฬิกาใส่ถ่าน โดยการเข้ามาตีตลาดของนาฬิกาควอตซ์ที่ทำให้อุตสาหกรรมนาฬิกาสวิสถึงขั้นปิดตัวลงไปเกือบหมด และทาง Oris เองก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักเช่นกัน เพราะยอดขายตกลงอย่างรวดเร็ว อีกทั้งพนักงานที่เคยมีถึง เก้าร้อย คน ก็เหลือเพียง ยี่สิบ กว่าคนเท่านั้น จึงจำเป็นต้องขายบริษัทให้กับ เอ เอส ยู เอ จี ซึ่งก็คือ Swatch Group ในปัจจุบันนั่นเอง เข้าสู่ยุค หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ภายใต้การบริหารของ เอ เอส ยู เอ จี แบรนด์ Oris ก็ยังไม่สามารถผ่านวิกฤตควอตซ์ไปได้ ยิ่งไปกว่านั้นยังใกล้ล้มละลายอีกด้วย แต่แล้ว ดร. Rolf Portmann และ Ulrich W. Herzog ก็ได้เข้ามาทำการซื้อกิจการคืนจาก เอ เอส ยู เอ จี และได้จดทะเบียนในนาม Oris เอส เอ ขึ้นมาใหม่ จากนั้น Herzog ก็ได้เดินทางไปหลากหลายประเทศเพื่อศึกษาตลาด ทำให้ค้นพบว่าแม้ในประเทศญี่ปุ่นที่เป็นผู้นำด้านควอตซ์หรือนาฬิกาใส่ถ่าน แต่ผู้คนในประเทศกลับมีความหลงใหลและชื่นชอบนาฬิการะบบ Mechanical อยู่ เขาจึงตัดสินใจให้แบรนด์ Oris มุ่งเน้นในการผลิตนาฬิกาจักรกลเท่านั้น พร้อมทั้งเปิดตัวนาฬิกา Big Crown Pointer Calendar ซึ่งได้กลายเป็นนาฬิกากลไกจักรกลที่โดดเด่นที่สุดของ Oris Chapter สาม การเติบโตครั้งใหม่ การที่ Oris ได้กลับมาอีกครั้งในฐานะ Independent Watch Brand ทำให้ Oris มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการเดินตามเส้นทางของตัวเองอย่างชัดเจน ถึงแม้ว่าทางแบรนด์จะสูญเสียโรงงานและกำลังคนในการผลิตกลไกได้เอง แต่ก็ยังสามารถที่จะสร้างสรรค์นาฬิกาที่มีฟังก์ชันใหม่ๆได้ จากการพัฒนาโมดูลต่างๆขึ้นเองแบบ In-house เพื่อใช้กับกลไกที่ผลิตโดยบริษัทอย่าง อี ที เอ หรือ Sellita โดยในปี หนึ่งเก้าแปดแปด ทางแบรนด์ได้ดึงความสามารถในการผลิตนาฬิกาปลุกในอดีตมาประสานให้เข้ากับนาฬิกาข้อมือ และเพื่อเปิดตัวนาฬิกาข้อมือจักรกลแบบปลุกเรือนแรกของ Oris ได้สำเร็จ และในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ก็สามารถสร้างกลไกให้มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น โดยมาพร้อมกับสโลแกน High Mech และเปิดตัวนาฬิกา Players Watches ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากกีฬาฟุตบอลและกีฬากอล์ฟ โดยแบ่งหน้าปัดแยกย่อยออกเป็น สี่ หน้าปัด ซึ่งถูกออกแบบมาให้ใช้งานตามประเภทของกีฬา ต่อมาในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ก็ได้เปิดตัวกลไก Caliber ห้าแปดหนึ่ง ที่มีความซับซ้อนมากที่สุดของแบรนด์ในช่วงเวลานั้น เพราะสามารถบอกได้ตั้งแต่วันที่ วัน ข้างขึ้นข้างแรม และ Time Zone ที่สอง ซึ่งกลไกนี้เองได้กลายเป็นกลไกสำคัญของแบรนด์ เพราะถูกนำไปใช้ในนาฬิกาหลากหลายรุ่นจนมาถึงปัจจุบัน ถัดมาในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ทางแบรนด์ก็ได้สร้างสรรค์นาฬิกา World Timer ที่สามารถแสดงเวลาประเทศที่สองได้ จนประสบความสำเร็จ โดยที่นาฬิกาสามารถปรับตั้งเวลาท้องถิ่น ทั้งไปข้างหน้าหรือย้อนกลับได้ เพียงกดปุ่มที่อยู่ด้านข้างของตัวเรือน และนาฬิกาเรือนนี้ได้กลายเป็นนาฬิกาเรือนแรกของโลกที่มีฟังก์ชันการตั้งค่าแบบนี้ เข้าสู่ช่วงยุค สองพัน แบรนด์ Oris ก็ได้มีการขยายการผลิตนาฬิกาที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัวนาฬิกาหน้าปัดทรงสี่เหลี่ยม ที่มีรูปทรงแบบถังเบียร์ เพื่อเป็นเกียรติแก่ไมล์เดวิส หนึ่งในนักดนตรีแจ๊สผู้ทรงอิทธิพลที่สุดของศตวรรษที่ ยี่สิบ ต่อมาในปี สองพันหนึ่ง Oris ได้เปิดตัว ที ที วัน นาฬิกาสไตล์สปอร์ต โดยตัวเรือนสเตนเลสสตีลถูกล้อมด้วย bezel ที่ทำจากวัสดุยาง อีกทั้งสายนาฬิกาที่ทำจากยางเช่นกัน ก็มีการใช้ลวดลายของยางรถแข่งฟอร์มูล่าวันอีกด้วย ก่อกำเนิดเป็นนาฬิการูปแบบใหม่ของแบรนด์ ซึ่งได้กลายเป็นต้นแบบของคอลเลกชัน Aqis ในปัจจุบัน และในปี สองพันสอง แบรนด์ Oris ก็ได้เริ่มต้นการใช้โรเตอร์เวทสีแดงที่ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ที่ iconic ของแบรนด์มาจนถึงปัจจุบัน โดยสื่อถึงปณิธานที่ว่าจะผลิตนาฬิกาจักรกลสวิสคุณภาพสูงด้วยราคาที่เหมาะสม ถัดมาอีกหนึ่งปี Oris จึงเปิดตัวคอลเลกชัน Atelier ในปี สองพันสาม เป็นกลุ่มนาฬิกาที่มีความหรูหรา ดูดี คลาสสิก และยังคงเป็นอีกหนึ่งคอลเลกชันหลักมาจนถึงปัจจุบัน ส่วนรุ่นที่โดดเด่นที่สุดก็คือ รุ่นเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของ Oris กับรุ่น Oris Centennial Set หนึ่งเก้าศูนย์สี่ Limited Edition เป็นเซตคู่ที่มาพร้อมนาฬิกาข้อมือฟังก์ชัน World Timer และนาฬิกาปลุกที่มีพลังงานสำรองนานถึง แปด วัน ผลิตในจำนวนจำกัดเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ เซตเท่านั้น Chapter สี่ Oris ในยุคปัจจุบัน แบรนด์ Oris ยังคงมุ่งหน้าสร้างนวัตกรรมและจดสิทธิบัตรใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง เช่นในปี สองพันสิบสาม ที่ได้มีการเปิดตัวนาฬิกา Aqis Depth Gauge ที่สามารถผสานเกจวัดระดับความลึกให้เข้ากับนาฬิกาดำน้ำได้ และในปีเดียวกันนี้ก็ยังออกรุ่น Oris Pro Diver Pointer Moon ซึ่งเป็นนาฬิกาเรือนแรกของโลกที่แสดงทั้งวงจรพระจันทร์และระดับน้ำขึ้นลงได้ และในปี สองพันสิบสี่ ก็ได้เปิดตัว Oris Big Crown ProPilot Altimeter นาฬิกาจักรกลอัตโนมัติเรือนแรกที่มีกลไกวัดระดับความสูง และเนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสิบ ปีของ Oris ทางแบรนด์ก็สามารถเปิดตัวกลไก Caliber หนึ่งร้อยสิบ ที่เป็น In-house ได้อีกครั้ง หลังจากที่แบรนด์ก่อตั้งขึ้นมาใหม่จากวิกฤตควอตซ์ และกลไกนี้ก็ถูกนำมาใช้กับนาฬิการุ่น Artelier หนึ่งร้อยสิบ Years Limited Edition ที่มาพร้อมพลังงานสำรองนานถึง สิบ วัน ซึ่งได้กลายเป็นมาตรฐานให้ทางแบรนด์นำไปต่อยอดและเพิ่มความซับซ้อนที่มากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นกลไก Caliber หนึ่งหนึ่งหนึ่ง Caliber หนึ่งหนึ่งสอง ที่เพิ่มฟังก์ชัน จี เอ็ม ที เข้ามา Caliber หนึ่งหนึ่งสาม ที่เพิ่มฟังก์ชันปฏิทิน สามารถแสดงวันในสัปดาห์ วันที่ และเดือน และกลไก Caliber หนึ่งหนึ่งสี่ ที่นำมาใช้กับนาฬิการุ่น Big Crown ProPilot ถัดมาในปี สองพันยี่สิบ แบรนด์ Oris ก็ได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับตนเองด้วยการคิดค้นกลไกอัตโนมัติ Caliber สี่ร้อย ซึ่งเป็นสุดยอดระบบกลไกที่สามารถต้านแรงดึงดูดของสนามแม่เหล็กได้ และมีพลังงานสำรองมากถึง ห้า วัน รวมทั้งมีการรับประกันยาวนานถึง สิบ ปี และนี่คือมาตรฐานใหม่ของนวัตกรรมนาฬิกาจักรกลสวิสที่ Oris ทำได้สำเร็จ ในปัจจุบัน Oris จะแบ่งนาฬิกาออกเป็นคอลเลกชันหลักได้แก่ Aqis Divers ProPilot ProPilot X Big Crown Rectangular และ Atelier โดยคอลเลกชันนิยมคือ Big Crown และ Divers สำหรับคอลเลกชันสุดฮิตอย่าง Big Crown มีรากฐานมาจากนาฬิกานักบิน ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าสามแปด และเป็นหนึ่งในการออกแบบอันเป็นเอกลักษณ์ของ Oris โดยเฉพาะรุ่น Big Crown Pointer Date ที่ยังคงโดดเด่นด้วยหน้าปัดทรงกลมพร้อมตัวเลขบอกเวลา กับเม็ดมะยมขนาดใหญ่ ผสานความสปอร์ตให้เข้ากับการออกแบบดั้งเดิมได้อย่างลงตัว มาพร้อมกับฟังก์ชัน Pointer Date ที่ใช้เข็มสีแดงชี้บอกวันที่อันเป็นเอกลักษณ์ โดยมีขนาดให้เลือกระหว่าง สามสิบแปด มิลลิเมตร หรือ สี่สิบ มิลลิเมตร ส่วนราคาจะอยู่ในช่วง แปดหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ถัดมากับคอลเลกชัน Divers หกสิบห้า โดดเด่นด้วยการออกแบบนาฬิกาที่ดูวินเทจ ผสานเข้ากับเทคโนโลยีที่ทันสมัยได้อย่างลงตัว อีกทั้ง Oris ยังมีหน้าปัดสีสันสดใส และวัสดุขอบตัวเรือนที่พิเศษอย่างบรอนซ์ ทำให้นาฬิกาคอลเลกชันนี้ ดึงดูดสายตาผู้คนได้เป็นอย่างดี โดยจะมีขนาดให้เลือกระหว่าง สามสิบแปด มิลลิเมตร หรือ สี่สิบ มิลลิเมตร ส่วนราคาจะอยู่ในช่วง แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท และนี่ก็คือประวัตินาฬิกากว่า หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีของแบรนด์ Oris ที่เราได้มานำเสนอให้ทุกคนได้ดูกัน ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่า ปีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ของแบรนด์ Oris จะมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ ให้ทุกคนได้เซอร์ไพรส์กัน ติดตามคอนเทนต์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับนาฬิกาได้ที่ Facebook auctionhouse dot th ซื้อได้ที่ Auction House.